สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2023 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 71 จากวันนี้ 70 สุขสันต์วัน Christmas Eve กับพี่น้องนักลงทุนทุกคนทั่วโลกเลยนะครับคลิปนี้มาพูดถึงข่าวเดียวสั้นๆ ข่าวจากประเทศตุรกี ข่าวที่วันนี้วงการ Crypto พูดถึงค่อนข้างเยอะนะครับ ศูนย์ข่าว Cointelegraph เขาบอกว่าประธานาธิบดีตุรกีแต่งตั้งให้ Professor ฟัตมาโอสกู เป็นบอร์ดของธนาคารกลางตุรกี นะถ้าผมอ่านชื่อเธอผิดขออภัยนะครับ ถามว่าทำไมเรื่องนี้น่าสนใจ เรื่องนี้น่าสนใจเพราะ professor ท่านนี้เนี่ยเป็นทั้งอาจารย์สอน Finance สอนบัญชี สอน Audit และเธอทำ Research เกี่ยวกับบล็อกเชนเทคโนโลยีกับ Digital Asset นะครับ แถมเธอเขียนหนังสือเกี่ยวกับการทำ Accounting ในรูปแบบของ Cryptocurrency พูดง่ายๆก็คือเธอเป็นสายเลือดบล็อกเชน professor สายเลือดบล็อกเชนตัวจริง และตอนนี้เป็นบอร์ดของธนาคารกลางตุรกีนะครับ ชุมชน Crypto มองว่าการที่เธอเข้ามาเป็นบอร์ดของธนาคารกลางเนี่ย เธอเข้ามาจังหวะดีมากนะและอาจจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรม Crypto เพราะอะไร ตุรกีเป็นประเทศที่ตอนนี้ประสบปัญหาเงินเฟ้อค่อนข้างรุนแรง นะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยดัชนีราคาผู้บริโภคออกมาที 3% 4%คนอเมริกันร้องจาก ของตุรกีเขาออกมาที 60% 70% นะครับสหรัฐอเมริกา Fed Funds Rate อยู่ที่ 5.5% นะของตุรกีเขาอยู่ที่ 40% นะครับบน Reddit บน Twitter มีคนมาปรับทุกข์จากตุรกีประจำนะเขาบอกอยู่ยากข้าวนมไข่เนื้อ ประชากรคนตาดำๆตอนนี้เรียกว่าปรับตัวไม่ทันนะครับจากเดิมที ใช้เงิน100ยกตัวอย่างนะวันนี้ใช้ 150 160 ในการซื้อของปริมาณเท่าเดิมนะครับ เขาบอกว่าประชากรในตุรกีตอนนี้เนี่ยข่าวเขาบอกเกินครึ่ง หันเข้าหา Cryptocurrency หรือมีครอบครัวใช้ Crypto นะครับ ประชากรในตุรกีมีทั้งหมด 85 ล้านคน และตอนนี้ปริมาณ transaction ที่ใช้ Cryptocurrency ในตุรกีอยู่เป็นอันดับ 4 ของโลก ทั้งที่ตุรกีไม่มีกฎหมายรองรับ Cryptocurrency ว้าว นะครับ ก็อนาคตของโลกใบนี้ทิศทางไปทางทิศทางเดียวนะครับ Bitcoin Cryptocurrency เด็กรุ่นใหม่เราหลอกเขาไม่ได้นะต่อให้ประเทศไหนดันเรื่อง CBDC CBDC มันก็ไม่ต่างอะไรกับ เงิน fiat กดปุ่มนะครับจากเดิมที ใช้แท่นพิมพ์ตอนนี้กดปุ่มเอาจะเอาเงินเข้าระบบเท่าไหร่ก็ตามสบายตามใจประธานเฟดนะครับเพราะนั้น store of value คือสิ่งที่ผมมองว่าประเทศ ที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาวิกฤตเงินเฟ้อเนี่ยเขามองออกนะหลายประเทศอเมริกาใต้เอยอะไรเอยเนี่ยสุดท้ายเราอาจจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเอลซัลวาดอร์ระบาด ไปครึ่งโลกก็ได้ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม